สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับพี่แบมจาก Skill Point อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่แบมจะพาน้องๆทุกคนเดินทางไปยังออฟฟิศของเราที่ Town Hall โดยรถขนส่งสาธารณะหรือรถไฟของประเทศ Australia นั่นเองนะคะ ไปติดตามชมกันเลยจ้า
การเดินทางใน sydney สามารถเดินทางได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่น้องๆ มองเห็นสัญลักษณ์ตัวทีรูปสีส้มนี้ นั่นหมายความว่าน้องๆ ถึงยังสถานีรถไฟแล้ว อีกทั้งทุกสถานีรถไฟยังมีลิฟต์เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คนพิการด้วยนะคะ บัตรนี้เรียกว่าบัตร Opal Card เป็นบัตรสำหรับการเดินทางโดยระบบขนส่งสาธารณะในตัวเมือง sydney นะคะ <laughs> พอดีบัตรพี่เงินหมด ก็เลยจะต้องมาเติมเงินที่ตู้ตรงนี้นะคะน้องๆ หากใครไม่มีบัตร Opal Card ก็สามารถใช้บัตรเดบิตหรือเครดิตก็ได้ค่ะ รอรถไฟสักครู่ เดี๋ยวรถไฟก็มาแล้วค่ะ เมื่อรถไฟมาแล้วก็เข้าไปข้างในกันเลย เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ระบบขนส่งสาธารณะในเมือง sydney จำเป็นจะต้องมีจุดสีเขียวแบบนี้ เพื่อให้คนที่ใช้รถไฟทุกคนนั่งตามจุดสีเขียว และป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นี้นะคะ สำหรับน้องๆ คนไหนที่จะเดินทางมายังออฟฟิศ Skillpoint แนะนำให้ลงที่สถานี Town Hall นะคะ พอขึ้นมาจากสถานีรถไฟแล้ว ให้น้องๆ มองหาทางออก ทางออกเลขที่ห้านะคะ เลขห้านี้เลย แท็บบัตรเข้าและอย่าลืมแท็บบัตรออกนะคะ หลังจากนั้นให้เดินตรงมาเรื่อยๆ ตรงไปจนสิ้นสุดทางจะเจอกับร้าน Priceline และเลี้ยวซ้ายเพื่อหาทางออก โดยสังเกตป้ายที่มีคำว่าโรงเรียนเซนต์แอนดรูว์ ป้ายแบบนี้เลยนะคะ พอเจอแล้วให้ทำการเลี้ยวขวา และเดินตรงมาเรื่อยๆ จะเจอกับประตูทางออก แค่นี้ก็จะถึงออฟฟิศแล้วค่ะ พอออกมาจากประตูแล้วก็ให้สังเกตคำว่า Kent Street เพียงแค่นี้ก็จะใกล้เจอออฟฟิศแล้วค่ะ นี่ไงคะออฟฟิศของเรา ออฟฟิศจะอยู่ตรงนี้
เอาละค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะการเดินทางมาที่ออฟฟิศของเราง่ายมากเลยใช่ไหมคะออฟฟิศของเราอยู่ด้านหลังตรงนี้เองเพียงแค่น้องๆเดินเข้าไปกดลิฟต์ที่ชั้นห้าก็จะเจอพวกพี่ๆแล้วนะคะเดี๋ยวพี่แบมจะไปข้ามถนนตรงไฟแดงตรงนั้น แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะช่วงนี้โควิดล้างมือบ่อยๆและใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย